สวัสดีครับกับผมร้อยโทสุทธิพงษ์เขียวขำนายทหารฝ่ายสารสนเทศกรมทหารราบที่เจ็ดเส้นทางรับราชการปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ทหารกองประจำการผลัดที่หนึ่งสังกัดกองพันทหารปืนใหญ่ที่เจ็ดครับครั้งแรกที่จับได้ใบแดงกระผมมีความรู้สึกกังวลใจและคิดว่าจะเสียโอกาสที่จะได้กลับไปดูแลพ่อแม่หลังจากที่ผ่านการฝึกสร้างวินัยสร้างระเบียบทหารใหม่กระผมได้รับคัดเลือกให้ไปฝึกต่อในหลักสูตรพลเสนารักษ์จึงได้รู้จักกับจ่าสิบเอกประสิทธิ์เพิ่มศรีจ่าหมอท่านได้ให้แนวความคิดและหลักการทำงานสอนปริญญาชีวิตว่าครอบครัวลูกชาวนาฐานะยากจนกองทัพบกเปิดโอกาสให้เรียนกศนจนจบมัธยมศึกษาปีที่หกและท่านแนะนำให้สมัครสอบเป็นนักเรียนนายสิบเพราะจะได้เรียนฟรีจบมาแล้วเป็นข้าราชการเป็นเสาหลักดูแลครอบครัวกระผมจึงได้มุ่งมั่นตั้งใจ ซื้อตำราเก่าตามร้านขายหนังสือมาอ่านฝึกฝนจนทำสำเร็จก้าวแรกตามความตั้งใจและบรรจุเข้ารับราชการในสังกัดกรมทหารราบที่เจ็ดความคิดแวบเข้ามาอีกครั้งหนึ่งในตอนนั้นคือเมื่อมีโอกาสต้องเรียนให้จบปริญญาตรีและสอบเป็นนายทหารให้ได้กระผมใช้เวลานอกเวลาราชการเรียนต่อระดับปริญญาตรีและสอบเลื่อนฐานะเป็นนายทหารสัญญาบัตรกว่า ยี่สิบห้า ปีบนเส้นทางชีวิตรับราชการทหารกระผมขอขอบพระคุณกองทัพบกกองทัพภาคที่สามผู้บังคับบัญชาที่ให้โอกาสและครอบครัวที่คอยสนับสนุนเคียงข้างเสมอ มุ่งมั่นตั้งใจทำงานตามตำแหน่งหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายใช้เวลาว่างศึกษาหลักสูตรต่างๆตามแนวทางรับราชการและศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับงานในหน้าที่เพื่อเพิ่มองค์ความรู้เฉพาะทางน้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในหลวงรัชกาลที่เก้ามาใช้ในการทำเกษตรแบบผสมผสานวิถีพอเพียงทางรอดสู่ความยั่งยืนลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว ขอบคุณใบแดงใบแรกที่เปลี่ยนแปลงชีวิตผมให้อาชีพที่มั่นคงให้ประสบการณ์ที่มีคุณค่ามากมายเส้นทางชีวิตลูกชาวนาจากพลทหารสู่นายทหารสัญญาบัตรถ้าไม่มีวันนั้นผมคงไม่มีวันนี้ครับ
กระผมจึงอยากขอเชิญชวนให้น้องๆสมัครเป็นทหารกองประจำการ เพื่อเพิ่มโอกาสให้กับตัวเองได้มีอาชีพที่มั่นคง ดูแลครอบครัวได้อย่างยั่งยืน และมีโอกาสได้รับใช้ประเทศชาติอีกด้วยครับ